สวนส้มโออำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะคะ สวนสองพี่น้องนะคะเจ้าของสวนสองพี่น้องช่วยกันใหญ่เลย นี่
เราไปตัดสวนอื่นที่คนไหนไม่เกี่ยว อ๋อในกลุ่มเราใช่ไหม ในกลุ่มมีทั้งหมดกี่สวนเนี่ย
35เจ้าแต่หลายแปลงนะคะเจ้าหนึ่งบางที3แปลง
เธอก็รวมกลุ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะรวมกลุ่มกัน
น้ำท่วมเหรอ
หลายหมื่นต้นเฉพาะท่าข่อยอย่างเดียวเกือบ 7,000 ต้น
น้ำท่วมลอยสลิงเหมือนน้ำท่วมเลย
ของกลุ่มอะค่ะ
แสงข้างบนที่บ้านหนูลงข้างล่าง
โอ้ขึ้นรถตัดเลยครับ บรรยากาศในสวนบรรยากาศในสวนตอนเย็นนะคะ นี่ มาจากไหนคะ
อยุธยาครับ
อยุธยานะคะลูกค้าที่อยู่อยุธยานะคะสามารถชิมส้มโอนะคะในกลุ่มของอนุรักษ์ส้มท่าข่อยได้นะคะ
สุดยอด
นี่ เดี๋ยวจะมีอะไรนะมี ไวนิลนะคะถ้าสวนไหนต้องร้านไหนต้องการไวนิลนะคะ
เออ
ทำให้ด้วยนะคะ นี่โอ้โห ขับรถก็ขับเอง
ลูกมะนาวเนี่ยที่
ครับ
ตัดก็ตัดเอง
เก็บไว้ทั้งปีเหรอ เก็บก็เก็บเอง
เก็บก็เก็บเองแต่ตังก็เก็บคนเดียวเหมือนกัน <laughs> ตังก็เก็บเองนะคะ
กวางเขาบอกอยากได้ต้น
นี่ค่ะ วันนี้เราลุยสวนกันทั้งวันนะคะอยู่กันทั้งวันแล้วค่ะสวนสองพี่น้องนี่ค่ะ ให้ลูกค้าเข้ามาชิมก่อนนะคะ เราให้ลูกค้าชิมก่อนถูกใจค่อยซื้อไปนะคะ ไปเป็นของฝากเป็นของขายของลูกค้าได้อย่างดีเลยนะคะ อยู่ที่อำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตรค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ